ถุงลมเสริมความปลอดภัยอาจมีอันตรายมากกว่าที่คิด บริษัทผู้ผลิตถุงลมเสริมความปลอดภัยรายใหญ่ให้กับค่ายรถยนต์หลายแบรนด์ ผลิตสินค้าบางช่วงการผลิตออกมาไม่ได้มาตรฐาน เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุจนถุงลมเสริมความปลอดภัยทำงาน ถุงลมที่ไม่ได้มาตรฐานจะมีการสร้างแรงดันที่สูงผิดปกติ จนชิ้นส่วนในถุงลมแตกออกทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารอาจได้รับบาดเจ็บหรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ผลกระทบดังกล่าว ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย รายทั่วโลก และมีการเรียกคืนรถเพื่อเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัยใหม่ แล้วรถยนต์ในไทยเข้าข่ายต้องเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัยหรือไม่ จำนวนรถยนต์ในไทยที่เข้าข่ายต้องเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัย มีจำนวนมากกว่าล้านคัน โดยปัญหานี้จะมีความเสี่ยงมากขึ้น หากเป็นรถยนต์ที่ใช้งานมานาน และอยู่ในสภาพอากาศร้อนชื้น ดังนั้นผู้ที่ใช้รถหรือกำลังจะซื้อรถมือสองที่ผลิตในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ควรคำนึงถึงปัญหาดังกล่าว รถของเราต้องเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัยหรือไม่ หากสงสัยว่ารถยนต์ของท่านต้องเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัยหรือไม่ สามารถติดต่อศูนย์บริการหรือเข้าไปที่ เช็ค แอร์แบ็ก ดอท คอม ตรวจเช็คง่ายๆได้เพียงไม่กี่ขั้นตอน คลิกเลือกแบรนด์รถยนต์เพื่อตรวจสอบ กรอกหมายเลขตัวถังรถยนต์ หากพบว่ารถของท่านต้องเปลี่ยนถุงลมเสริมความปลอดภัย โปรดโทรนัดหมายกับศูนย์บริการเพื่อความสะดวกรวดเร็ว เช็คด่วน เปลี่ยนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โปรดสอบถาม คอลเซ็นเตอร์ ของบริษัทรถยนต์ของท่าน หรือสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ของกรมการขนส่งทางบก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความห่วงใยจากกรมการขนส่งทางบก และสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย